สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับโอออนทัวร์และหินสีมณีนำโชคอีกครั้งนะคะ วันนี้โอจะมาเล่าตำนานหยกพันล้าน จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ ตำนานหยกพันล้าน หยกเส้นนี้ถูกประมูลในปี 2557 จากโซเทบีฮ่องกง ซึ่งเป็นสถาบันประมูลอัญมณีระดับโลก ในราคาราว 1,000 ล้านบาท และได้รับการกล่าวถึงว่าเป็นสร้อยลูกปัดหยกชิ้นใหญ่ที่สุดของโลก มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เพราะเป็นหยกจากราชวงศ์ชิงศตวรรษที่ 18 ในสมัยนั้นหยกพม่าหรือหยกเจไดจะใช้ได้เฉพาะราชวงศ์ชั้นสูงเท่านั้น หยกเส้นนี้ปัจจุบันยังเป็นราคาสูงสุดที่เคยมีการประมูลหยกมา ความเป็นมาของหยกเส้นนี้ มีเจ้าของเป็นหญิงสาวร่ำรวยชาวอเมริกัน ชื่อบาบาร่าฮัตตัน เธอได้หยกเป็นของขวัญแต่งงานจากคุณพ่อ ต่อมาได้มีการนำไปทำตะขอคล้องหลังที่ร้านคาเทียเป็นทับทิมและเพชร ในด้านชีวิตส่วนตัวของเธอนั้น ชีวิตเธอเป็นยิ่งกว่านิยาย เธอเป็นทายาทของตระกูลวูนวูด ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจร้านสะดวกซื้อขนาดใหญ่ที่สุดในอเมริกาสมัยนั้น อีกทั้งคุณแม่ยังเป็นทายาทของบริษัทโบรกเกอร์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในนิวยอร์กอีกด้วย ต่อมาเธอก็พบเรื่องเศร้าที่สุด เมื่อแม่ของเธอเสียชีวิตตอนเธออายุ 4 ขวบ มีข่าวลือว่าแม่ของเธอดื่มยาพิษฆ่าตัวตาย ชีวิตของบาบาร่าระหกระเหินนับจากนั้น เธอต้องไปอยู่กับญาติคนนั้นทีคนโน้นที ส่วนพ่อของเธอนั้นสนองปรนเปรอบาบาร่าด้วยเงิน เล่ากันว่าในตอนที่เธออายุ 17 ปี คุณพ่อของเธออยากชวนเธอไปเที่ยวยุโรป และติดสินบนด้วยการให้จิวเวลรี่จากร้านคาเทีย เธอได้เลือกทับทิม ราคาราว 1,700,000 บาทไป และยอมไปเที่ยวกับคุณพ่อ ต่อมาเมื่ออายุ 21 ปี เธอได้มรดกราว 60 ล้านดอลลาร์ หรือ 2,000 ล้านบาท ถ้าเทียบสมัยนี้อยู่ที่ราว 34,000 ล้านบาท ความร่ำรวยเหนือโลกของเธอ ดึงดูดให้เสือผู้หญิง และนักขุดทองเข้ามาในชีวิตเธอ จนเธอได้เข้าพิธีเสกสมรสกับเจ้าชายอเล็กซิส มาดิวานีจากรัสเซีย พระองค์เป็นหนึ่งในลิสต์สามีทั้ง 7 คนของเธอ ซึ่งแต่ละคนไม่มีใครเหมือนใคร มีตั้งแต่นักแสดงสุดหล่อไปจนถึงท่านเขา เธอมีลูกชายคนหนึ่งกับท่านเขา แต่เสียชีวิตตอนอายุ 36 ปีจากเครื่องบินตก บาบาร่าหลงใหลในอัญมณีมาก เธอใช้ทั้งชีวิตสะสมอัญมณีชิ้นเอก และซื้อปราสาทกับบ้านเลิศหรูแพงระยับทั่วโลก คอลเลกชันอัญมณีของเธอได้รับการกล่าวขวัญว่ามีชิ้นสำคัญสำคัญในครอบครองมากที่สุด อย่างเช่นสร้อยไข่มุกของพระนางมารีอังโตเนตแห่งฝรั่งเศส เทียร่ามรกตของราชวงศ์โรมานอฟรัสเซีย เป็นต้น นอกจากนี้เธอยังใช้ชีวิตสุดเลิศหรู ชอบจัดงานปาร์ตี้หรูหราแพงระยับ และให้ของขวัญเป็นอัญมณีล้ำค่ากับคนที่เธอรัก อย่างไรก็ตาม งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกรา บาบาร่าจากโลกนี้ไปในวัย 66 ปี เหลือเงินในบัญชีเพียง 119,000 บาท ต่อมาภายหลังจากเปิดพินัยกรรม จึงพบว่าเธอเก็บอัญมณีชิ้นสำคัญของเธอไว้มากมาย อย่างเช่นสร้อยหยกราชวงศ์ชิงเส้นนี้ ยังไงฝากติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ